You.
โอเคโอเค 좋아 오 좋아 좋아 어. 오.
จะบอก
วิดีโอ วิดีโอ
어, 아, 찍어?
เออวิดีโอ
어, 찍 어.
โอ้ เรื่องของน้ำเลย
ทีนี้มาห้องกันไปในหลุมลูกไฟ
ลงแล้วครับหิมะครับพี่น้องมื้อนี้เหตุงานท่ามกลางหิมะครับพี่น้อง มาเงาแล้วครับพี่น้องอากาศติดลบครับผม ยี่สิบองศาครับพี่น้องมื้อนี้ ให้ดูบ่อยใช่แหะ ให้ดูบ่ให้ดูบ่เห็นเห็นพอดีเลยงามเลย นะครับพี่น้อง หิมะตกครับพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้หิมะตกนะครับ เริ่มตกแล้วนะครับพี่น้อง มันน้ำเสือ สุดยอดเลยครับพี่น้อง อืมสภาพครับ ตกหนักเลยครับพี่น้องหิมะ เมืองครับพี่น้อง อันนี้ก็ยังตกอยู่นะครับพี่น้อง เห็นปะ เมืองครับขาวเต็มเลยนะครับ มันก็เป็นฝนนี่แหละครับพี่น้องเพราะว่าอยู่ข้างบนมันมันเย็นแห้ง มันก็เลยเป็นหิมะนะครับตกหนักนะครับพี่น้องตอนนี้ นะครับ นี่ เต็มเสือหมดเลยนะครับตอนนี้ครับ หิมะนะครับพี่น้อง หนาวแห้งครับพี่น้องตอนนี้ ติดลบสิบกว่าองศานะพี่น้องเนาะ นั่นแหละครับพี่น้องครับ มึงบรรยากาศครับพี่น้อง มึงบรรยากาศครับพี่น้องครับผม นะครับตกหนักแล้วครับพี่น้องหิมะตอนนี้ นะครับ เป็นงานท่ามกลางหิมะครับพี่น้อง ตกหนักแล้วครับพี่น้อง <laughs> ยาวแล้วครับพี่น้องมาเนี่ย เอาครับพี่น้องหัวหน้ากับบ้างานนะครับสั่งออกมาให้งานนะครับ สุดยอดแล้วครับตกหนักเลยครับพี่น้องหิมะ ครับผม เอาบรรยากาศครับพี่น้องเหตุงานท่ามกลางหิมะตกครับไม่พี่น้อง ได้ชมครับพี่น้องครับผมนะครับ ครับพี่น้อง ครับ ความหนาวเนี่ยบ่ต้องพูดถึงครับพี่น้องติดลบนะครับพี่น้องครับผม นะครับมึงครับเสื้อผ้าครับพี่น้องมึง ขาวเต็มแล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้ตกหนักเลยครับพี่น้องหิมะ นะครับผม นี่นะครับพี่น้องชีวิตต่างแดนครับพี่น้องหนาหนาว สู่ขนาดใดครับพี่น้องเมืองพี่น้องทั้งบ้านเมืองไว้เด้อครับผมลูกไผ่เมียไผ่นะครับเนาะ นี่ครับ เมืองเอาครับพี่น้องเมือง ครับผมมื้อนี้ บาวสารคามครับพี่น้องเอาบรรยากาศ หิมะตก มือแรกนะครับผมหิมะตกมือแรกของปีนะครับเนาะ เอามาฝากพี่น้องครับผม อ่าครับพี่น้อง นี่แหละครับเนาะ เอาละครับพี่น้องมื้อนี้นะครับผมบ่าวสารคามครับพี่น้องครับผมอยู่บ้านเกาหลี Channel ครับฝากไว้ครับพี่น้องครับ นี่ครับผม บรรยากาศนี่เลยขาวโพลนเลยครับพี่น้องอาจจะบ่หนักปานไหนนะครับเนาะแต่ว่าเดือนหน้านี่สิหนักกว่านี้นะครับพี่น้องเนาะสำหรับอากาศนะครับพี่น้อง นะครับ ฝากไว้ครับพี่น้องครับผมฝากติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องนะครับผม อ่าขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับพี่น้องที่เข้ามากดติดตามนะครับเนาะ นะครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวสารคามครับพี่น้องครับผมสำหรับมื้อนี้ ลาไปก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ